สวัสดีครับ ผมคือ Bay Riffer และนี่คือเกม The Darkness ภาค 2 นะครับ เรารับบทเป็นนายแจ็คกี้ เป็นหัวหน้ามาเฟียนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นภาคแรกมาแล้วก็น่าจะรู้เรื่องดี เฮ้โว้โหแจ่มนะเนี่ยน้อง หุ่นดีหุ่นดี ใช่ได้ not bad ตอนนี้เราก็เดินตามมันนะครับ ผมไม่ได้เดินนะ มันเดินให้
Sorry about that, Gaston.
อ้าวไอ้บอยไอ้บอย <laughs> เดินไม่ดูเลยมึง เหมือน Call of Duty เลยว่ะดำเนินเรื่องให้เอง แบบนี้เราเป็นแบบ first person เหมือนเราเป็นมันจริงๆนะครับนั่ง โอ้ แม่สาวฝาแฝด เราต้องซ่อมทั้งคู่เลยหรือเปล่าเนี่ย
Candy Club?
อะไรวะ
Do you?
กูจะจำมึงได้ไหม
Sure he does.
ไม่
Trust me, ladies. I wish I did.
กูจำไม่ได้จริงด้วย เย้เพราะอะไร เพราะกูล็อก อ้าว เฮ้ย ไอเชี่ยล็อกอยู่ดีหัวแตกไอสัตว์ เฮ้ย เย็ดมาก โอ้โห มึง เอางี้เลยเหรอ <laughs> มาถึงตายเลยเหรอเพื่อน โอ้ The Darkness 2 ไตเติ้ลขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่ากำลังจะเริ่มลุยกันแล้วใช่ไหม
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Look at his leg ไม่ขากูเป็นไร
I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back.
เฮ้ย
You gotta take
มันจะยิงกูอ๋อ ให้ปืน ให้ปืน นึกว่าจะยิงซ้ำไอ้เชี่ยตีนกูเน่าโคตร <laughs> เอ้ย ปืน ปืน ยิงยิงอ๋อไอสัตว์ ให้กูยิงไงวะ อ๋อ มีคนลากเราไปอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ย โอ้ยแม่ง ไอสัตว์เล็งยาก อือหือ เลือดแม่งสาดจริงๆไม่หัว หัว หัวครับเอ้ยเชี่ยไม่โดน สัตว์สัตว์ เอาหัว หมดยัง อะไรมึงเรา อะไรมึง ไอสัตว์ ลากกูไปสิ อ๋อ ขาเราเน่าอยู่อีแม่ง นิ้วโป้งหายไปเลยอ่ะ อี <laughs> อีอ้วน ยิงแม่งอีอ้วน นี่นี่นี่เปรี้ยวเหรอ นี่แน่ไอสัตว์เอ้ยเพื่อนเราเฮ้ยกูยิงเพื่อนอีกแล้ว เฮ้ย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  ไม่โดนเลยสัตว์ เอา M down the side คลิกขวากูคลิกไปตั้งนานแล้ว แม่งเล็งยาก เฮ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ยิงหน้าแตก ไอ้หัวเม่ง ไอ้เป็นเหี้ยอะไรกลัวหวัดนกเหรอ ใส่หน้ากากทำไม ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มันใส่ชุดสีส้มด้วยวะ พ่อคนเก็บขยะเหรอ โอ้ยโอ้โหเต็มเต็ม <laughs> น่าสงสารวะ
Hold on a second.
กูเดินเองไม่ได้ ต้องให้ลูกสมุนช่วยดึงนะครับ
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
ตายสิมึง ตาย ตายวะ เฮ้ย คว้าปืน คว้าปืน คว้า นั่นกูว่าแล้วต้องคว้าปืน อือหือ ให้ยิงแบบเฉียงเฉียง อือหือ แม่ โคตรจอห์นวูอ่ะ ไอสัตว์ นี่นี่ เล็งยากเว้ย เล็งหัวแม่ง headshot <laughs> มึงยังไม่ตายเหรอ
Can make a break for it, but you
เย็ด เคมึงอึดมากครับเพื่อน
All right.
โอ้โห มีสองกระบอก ไอ้ฟาด เย็ดเย็ดเย็ดหนังจอห์นวูเลยนะเนี่ย นี่ Call of Juarez หรือเปล่า เย็ดเป็ดสองกระบอก พระเอกโคตร เฮ้ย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  แม่ โอ้โห เลือดไหลเป็นโลหิต โดนปืนกลสาดนะครับ ไปไหนไม่ได้ เอามือบัง <laughs> จะกันกระสุนได้ไหมเนะ ได้กลิ่นแก๊ส smell gas Give me a lighter <laughs> แสดงว่ามันจะขว้าง Molotov เข้ามา เอา Molotov ตาย ตาย ตายครับ ใช่เดาไม่น่ารอดนะ ถ้าเป็นคนธรรมดา เราไม่ตายจริงๆด้วย เพราะเราไม่ใช่ ghost นะครับ เราไม่ถูกย่างตายแน่นอน Son of a bitch ไอเป็นเลือด <coughs> ส้นตีนติดคอกันทุนนะ move forward โอเค อ๋อ เกมนี้เขามีtutorial สอนระหว่างเล่นด้วยนะครับ
Still breathing, huh, motherfucker?
Motherfucker พ่อมึงดิใส่ชุดสีส้มทำเหี้ยอะไร ไอสัตว์ ไอลูกคนเก็บขยะ ไอสัตว์ เอาปืนมา Embrace the darkness Jackie Release the darkness กด E อ่ะกด แล้วไง เยสโอ้โห เหมือนใน trailer ไป prototype ป่ะเนี่ย เยสมีหนอนด้วยสัตว์ หนอนหนอน หนอนน้ำท่วม จิม โอ้โห เฮ้ย เจ๋งว่ะ นี่ผมไม่ได้กดเลยเลยเนี่ย สุดยอด เลือดสาดดีจริง เยสตัวขาด สุดยอด โดนใจ กูจะเล่นเกมนี้ให้จบเลย <laughs> ชอบ อุ้ย สมานแผลได้ด้วย ไอเชี่ยตีนเน่าๆแม่งกลับมาเหมือนเดิม เป็นถึงหัวหน้ามาเฟียแต่ใส่รองเท้าแค่ข้างเดียวนะฮะ
Jackie? Is that you?
อะไรวะ Yeah, it's me, man. Talk to any
Just happened, Vinny? Who hit us?
ใครยิงเราวะ
I don't know.
ใครโจมตีเรา
I saw some guy with a limp. He had some
กูไม่รู้
fucks with him.
ไม่ฟังไม่ฟัง เดี๋ยวค่อยติดตามในเรื่องทีหลัง กูขอบู๊ก่อน
They headed down the alley. The rest of our
ไอ้เฮียเม่งพูดมากไอ้สัตว์
put him on the street. The rest of the guys are out on
Backspace to view your objective กด backspace เพื่อดูนะ อ๋อ ว่าเราต้องไปตรงไหนต่อนะครับ โอเค Q to grab glowing object เอ้ยเฮีย back อ๋อ ได้เหล็กมาแล้ว กด Q to throw at enemy เยสโอ้โห มีงี้ด้วยเฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ เย้ Yes นั่นขนาดในเกมยังบอก yes เลย แล้วไง Middle click for a basic demon arm slash อ๋อ คลิกกลางเป็นการเอาไอ้นี่ฟาดนะครับ โอเค เป็นแล้วปืนกูไปไหนแล้วอะ ช่างแม่งเดี๋ยวก็มีให้เก็บ ยังไง hold and push upward อ๋อ กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นลง อ๋อ จะเป็นการตีขึ้นลงนะครับ โอเค ตีซ้ายตีขวาก็ได้อ๋อให้เรากดค้าง โอเค ไม่ยากไม่ยาก นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ ขาดสองท่อนไอสัตว์ เย็ดเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไซโยนาระพ่อมึง นี่นี่กูรู้จักแต่โออิชิ อ้าวเหี้ยอ้าว darkness หายไปละ Space to jump อ่ะ jump สิ เฮ้ย โอเค โอ้ ว่าไงสาวน้อย อ่ะผีนี่ว่ะ What the hell แฟนมึงแน่ๆ Wait Q to grab the electrical box E destroy ทำลายแล้วไงต่อวะ เรื่องมากจริงกว่าจะเปิดได้ ยังไง Grab enemy with glowing heart using Q อ่ะ yeah แล้วไง กด1 execute hail enemy เยสหัวขาด ไอสัตว์ เจ๋งโคตร อือหือ <laughs> อะไรอะไร show object enemy and make them vulnerable to demon arm อ๋อ ขว้างใส่มัน อ๋อ grab him before he recover อ๋อ จับมันขึ้นมาได้ Grab weapon from a distance หยิบปืน อ๋อเฮ้ย เจ๋งว่ะกด Q นี่คือเอาไว้หยิบเลยนะ ยิงกระบาล ประตูรถเป็นโล่ได้ เอ้ย เจ๋งเจ๋ง นี่นะมึง นี่แน่หัว เชื่อแม่ง อือหือ เหมือน Call of Duty ผสม Prototype เลยว่ะ สุดยอด เกมนี้สุดยอดครับ Headshot อือหือ มี slow motion เหมือน Killing Floor มึงผสมกันเยอะไปแล้ว มีเล่นปืนคู่เหมือน Call of Juarez หรือ Devil May Cry วะ กูใช้เวลาเล็งหัวนานมาก เป็น multiplayer คงตายไปแล้วล่ะสำหรับใครสนใจเกมนี้นะครับ เคนตัมเขาได้อัปโหลดเอาไว้แล้ว ในลิงก์ด้านล่าง ผมก็พิมพ์เอาไว้แล้วนะครับ ไปโหลดกันได้เลย สำหรับใครอยากให้มันตัวขาดเลย เอ้ย ยังไงอะคือปกติ ศัตรูตายมันจะไม่ขาดนะครับ มันจะไม่ gore มาก ผมมี patch พิเศษ ก๊อปลงไปในโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้ แทน crack มันก็จะ gore ลองโหลดไปเล่นดู แล้วนั่นมันเหี้ยอะไรวะ มึงจะยิงกู เฮ้ย กอลัมน์เหรอวะ เย่ใส่เสื้อธงชาติอังกฤษด้วย <laughs> มึงเป็นแฟนบอลอังกฤษปะเนี่ย
I'll pass, but thanks for the help.
อ๋อรู้จักกันนี่หว่าตดอีกไอสัตว์
What's that smell?
มึงตดจริงด้วย Skip Cinematic โอเค ไปเลย กูอยากบู๊แล้ว Press E to pick up micro Uzi อ้าวโห มี Uzi 1911 Uzi เอาเฮียอะไรเนี่ย กดสิอ๋อ มีปืนคู่ด้วยเย็ดเค เย้ ใช้คู่กันสองกระบอกได้ Q grab going door and rip it apart destroy อะไรอะ grab อะไรวะ อ๋อ เป็นไอเทมเหรอวะ ไม่รู้ ให้ grab อะไรกูเอาหมดอะ left shift to sprint นี่ทำเป็นอยู่แล้วครับ สันดานเดิมจาก Call of Duty Access the talent shrine เย็ดโดมี up skill ไอสัตว์ เหมือน Devil May Cry อีกแล้วนะ Eat Heart ให้กูทำอะไรอะ อ๋อ เป็นสาย skill เออ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ โอเค พอ E อ๋อ กิน โอ้ กินหัวใจเว้ย กราฟิกแม่งใช้ได้เลยว่ะ ถึงมันจะไม่ใช่แบบสมจริง แต่มันก็เป็นแบบกึ่งการ์ตูน กึ่งเรียลลิตี้นะฮะ เออ เจ๋งเจ๋งชอบ ที่สำคัญนะแม่งเลือดสาด It's locked
Do me a favor and see if you can open that box up there.
อะไรวะ อ๋อ ไอสองคนนี้เป็นลูกเพื่อนกันนะครับ เอ้า ไอเหี้ย <laughs> ช่างแม่ง กูฆ่าอย่างเดียว ว่าไงจ๊ะ เอ้ยเหี้ย กูนึกว่าศัตรู ไอสัตว์นี่ เฮ้ยเฮ้ยด้านหลัง ด้านหลัง เฮ้ย จะตาย จะตาย สัตว์ จะตาย จะตาย แม่งยิงมาจากไหนวะ ตายแน่มึง ตายแน่มึง นาน เข้าหัวครับ เข้าหัว headshot ยังไงวะ อยู่ไหน อยู่ไหน Eat heart กินหัวใจแล้วพลังเพิ่มนะครับ เออ เจ๋ง เฮ้ย เสียงปืนเพราะดีว่ะ อย่างนี้สิมถึงจะโดนใจวัยรุ่น มาหัวแตกครับ หัวแตก เลือดเป็นเลือด นี่ เลือดเป็นเลือด ถ้าเลือดเป็นเยี่ยวนี่ก็แปลก นี่นะมึง สุดยอดจริงๆว่ะ เกมนี้ ผมจะเล่นแม่งให้จบเลยอะ ภายในวันนี้เลย ไอสัตว์ นี่ <laughs> อยู่ในแสงไม่ได้เหรอ ทำไมมันขาวดำอ๋อ อันนี้อ่านมาครับ อ่านมา อยู่ในแสงไม่ได้ ใช่เลย Darkling Assist มึงต้องปิดปากด้วยไว้ที่แถวนี้บอดนกระบาดหรือไง นี่ มานี่เลยมานี่ ฉีกครับฉีก โอ้ย เหมือน Dead Space เลยวะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โดนใจ headshot headshot เอาเฮียนี่ตายแล้วนี่วะ headshot แล้วไม่ตาย ภาพมันก็ไม่ได้เลวร้ายเลยเนี่ยเป็นแบบออกแนวการ์ตูน เหมือน comic อะ comic book อะไรประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยเหียลงไปดิ โดนแสงแล้วจอจะเป็นขาวดำนะครับ แล้วพลังชีวิตจะไม่ฟื้น The darkness ก็จะหายไป แล้วยังไง Don't go into the light ห้ามเข้าไปที่แสงแล้วไงวะ Can be grabbed until the light is destroyed อ๋อต้องยิงไฟ เหมือน Splinter Cell เลยสัตว์ เกมนี้เหมือนเป็นลูกผสมของหลายๆเกมเลยนะเนี่ย ต้องตามเข้าไปไหมเนี่ย เฮียเข้าไม่ได้ หมอบไม่ได้วะ เฮีย นึกว่าแม่งเลียนแบบ Battlefield ด้วย เฮ้ยฆ่าแม่งได้ไหมเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้ยโหกูอาบไฟอยู่นะเนี่ย หลบหลบมีปืนนึงไม่ใช่เหรอ นาน โอ้เย่ กินหัวใจ ไอ้เหี้ยอยู่ในแสงแล้วกินหัวใจไม่ได้ อ๋อมันต้องอย่างนี้โอเคค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับเกมระบบใหม่ มีทั้งปืนมีทั้งแขน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้าเชี่ยกูยิงใครตายวะเออซ้ำแม่งเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Darkling Assist อ๋อนี่เป็นเพื่อนเราเออน่ารักว่ะ เหมือนกอลัมเลยเฮียมึง <laughs> Lord of the Ring ปะเนี่ย นี่ headshot headshot ไอ้ แล้วไงแล้วไง ไปไหนต่อวะ ใครไม่รู้อ่ะกูยิงหมดกูเป็นคนช่วยอยู่แล้วกูดัก ไอ้ แขนขาดแขนขาด เจ๋งว่ะ Defender โอ้ยลูกซองลูกซอง แม่งฉีกขาดแบบเห็นข้างในเป็นอะไรเนี่ย สมองกระดูกสันหลังเย็ดเคแม่งละเอียดดีว่ะ หยิบมันขึ้นมา <laughs> เอาไปด้วยสวยดี เย็ดเย็ดเย็ดอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด อะไรดีเนี่ย แขวนคอตาย นี่แหละวะ Combat Belt มา เอ้ยมีแล้วเนี่ย ยิงหน้าแม่งเลย ไอ้สัตว์ลองยิงใกล้ๆดิดูไส้จะทะลักป่ะ ลูกซองจ่อ ยิงแม่งโอ้อะไรวะตัวไม่ขาด ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เลิศแล้ว ไม่แน่โอ้ โหลูกซองยิงไกลไม่ตายหรอก แอบอะไรฮะ แอบอีแอบเอาอีแอบไอสัตว์อีแอบ เอาไงดี นี่แน่ หัวไม่โดนหัว หัวสิ หัวสิ ถ้าได้ headshot มันจะได้เป็นบวก20นะครับ ผมเป็นโรคไตฮะไตหาหัวจามต้องกินไต เอ้ยต้องกินหัวใจ <laughs> ไตหาหัวจามตามหาหัวใจครับเราต้องแดกหัวใจคน แดกหมดอะทั้งชายหญิง โอ้เย่กระโดดหลบ วู้ฮู้สุดยอด ชักหลงรักเกมนี้เข้าแล้วสิตั้งแต่เลือดหยดแรกที่มันไหลออกมา <laughs> ไงวะ ไปเชี่ยติด ตามมันไปนะครับมันเป็นเหมือนเป็นไกด์นำทางให้เราเลยว่ะ ตาย ตาย ตายไก่หลับไปไก่หลับไปสิหลับไปได้แล้วไอ้เวน ไม่ headshot แม่งเอากระทะตีหัวอ๋อไม่ใช่เอาหมวก หน้าตาแม่งพิมพ์เดียวกันหมดเลยศัตรู อะไรใส่กระสุนเหรอจ๊ะ อะไรมึงเรา อย่ามายุ่งกับกูกูเพิ่งหัดเล่นเอาเฮียลูกหมด ไม่จอดจอจอดจอครับ <laughs> แดกหัวใจ เชี่ยเกมนี้แม่งล็อกด้วยว่ะ โดดเอาขึ้นไม่ได้ไม่ได้ให้ขึ้นโถยควาย เฮ้ยอีนี่ เอาเจนนี่ครับไม่ใช่อีนี่เจนนี่ fuck อะไรเนี่ย The horse will not die อะไรวะ กูไม่เก็ต เอ้ามาฟื้นตัวในนี้คงไม่ได้บูอะไรละ เดี๋ยวผมเล่นต่อก่อนนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ถูกใจก็ ไปซื้อของแท้มาซะหรือถ้าไม่อยากเสียตังก็โหลดจากลิงก์ด้านล่างนะครับของเคนตัมซัมยี่แห่งโจ๊กเกอร์เกมอัพไว้ให้แล้วสำหรับ gore Patch ก็มีให้ด้วยนะครับก็คือเวลาฆ่าแล้วมันจะขาด2ท่อน ปกติมันไม่ขาด โหลดไปได้เลยผมเตรียมไว้ให้แล้วเหมือนกันใจดีอยู่แล้วโอ้ยเจอกันรีวิวหน้าบ๊ายบาย